สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
เจ้าบ่ได้เอาเงินมาจักบาท
มายางสวนยอม อันนี้มันเป็นหมากแอปเปิ้ลน่าจะเป็นแอปเปิ้ลป่า กำลังสุกแล้วเยอะแยะเลยจ้า โอ้ยหน่วยบงามพุ่นเต็มต้นหนึ่ง พี่น้องเอ้ย นี่ นาสวนยอมเนี่ยจ้ะทำงานนะคะ แต่ว่ามาเดินเลาะก่อน อันนี้แมนเบิร์ดเลยค่ะหมากแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลน้อยๆนี่แก้ว่ามันจะเป็นแอปเปิ้ลป่าไหม
วันนี้เรา มาเที่ยวสวนหย่อม
เป็นแอปเปิ้ลป่านะพี่น้องเนาะ พอมันสุกนี่โอ้ยเสร็จพวกไอ้แก้ว มาเล่ากินให้เบิดเลยนี่ มันมันบนหน่วยใหญ่เด้เพื่อนๆมันลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆนะคะ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นเต็มอยู่พี่น้อง แอปเปิลป่านะคะรู้สึกว่าเขาปลูกไว้ในสวนหย่อมนะ คือบักยมนี่ล่ะ ยังไม่ทันสุกพี่น้องเอ้ย อีกจัก เดือนหนึ่ง สิมาเบิ่งใหม่มันมันสีแดงเต็มต้นเดี๋ยวบัดนี้ อันนี้มันเป็นสวนสาธารณะ หน้า ตึกหน้าคอนโดที่เจ๊แก้วอยู่เนาะ
ที่หน้าบ้าน
หน้าบ้านค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน นะคะ
เอ้ยยายเบิ่งผมไหม
มันลูกเล็กๆเด้พี่น้องบ่ลูกใหญ่เอิ้นบัก เอิ้นบักแอปเปิลป่าเนาะ ผมเธอสวยนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวสิพายางเบิ่งหลายๆ อู้ดกคักพี่น้อง มันสุกนี่แหละยายแก้วสิมาจัดการมัน
เกี่ยวสิกลับบ้านนำบ่สิ
แก้วสิมาจัดการเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกำลังแก้มแดง กำลังแก้มแดงยังไม่สุกนะจ๊ะยังเขียวๆอยู่นะจ๊ะ ยังไม่สุกเท่าไหร่ ปล่อยมันสุกก่อนเนาะ
มากเลยอ่ะ
ปล่อยมันสุกเดี๋ยวสิมาจัดการมัน ใช่สิคะเธอปุ้ยต้นนี้กระดกเลยพี่น้อง ปุ้ย ขาวอากลากอยู่ อันนี้ก็จะต้นหยัง มันคือต้นอะไรจ๊ะ มันก็เหมือนผลไม้มันกินได้ไหมเอ่ย โอ้จักหมากอย่างพี่น้องเอ้ย นี่ละกินได้เซ็ตคนไทยเบิดพุ่นนะ เต็มอยู่ คือสิกินบ่ได้ดอกคือยายแก้วว่า เนาะ มันหลายโพดเลยหลายแห้งไหมเป็นดงไหมพี่น้อง เป็นดงค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่น่าจะกินได้นะคะเพื่อนๆอ้าว
ยาย
ปนัดดาเธอกินอะไร
แอปเปิล
อ้าวปนัดดากินแอปเปิลอ้าว
สดๆจากสวน
สุกแล้วพี่น้องจ๋า
สุกแล้ว
พี่น้องจ๋านี่หน้าตึกหน้าตึกนะจ๊ะพี่น้อง ปนัดดาเด็ดชิมแล้ว พูน พูน โอ้ชิมแล้วค่ะงับ งับแล้ว บ่รอซ่าพี่น้องเอ้ย เต็มต้น อันกระเจ้าบ่กินกันนะคือ กระเจ้ากันบ่กินกันดอกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งยายแก้วสิซิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บบ่ เอาเอาหน่วยนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โอ้โอ้มันยังบ่มันยังแข็งอยู่ตัวนี้มันเด็ดบ่ได้ออกเลยนี่ยาย โอ้ยเบิ่งแหม เจ้าเขาให้กินบ่บุล่ะ
ยาสีผมสวย
บ่ทันสุกคัก มันไม่สุกหรอกพี่น้อง โอ้มันฝาดเนาะเธอเนาะ อืมหลายคัก พุ่น เต็มต้นจ้ะ เป็นแอปเปิลป่าที่ รสชาติมันจะไม่อร่อย เนาะมันสิบ่แซ่บมันสิออกฝาดๆ
เราจะผ่านดราม่าไปด้วยการถ่ายรูปนะคะ
โอ้ยสะอ่อนหลาย เบิ่งพุ่น แดงเบิด มันแดงมากเลยเพื่อนๆ อืม เป็นพวงอยู่ มันลูกเล็กนะพี่น้องมันบ่ลูกใหญ่ๆนะคะ เป็นแอปเปิลป่าเนาะ แอปเปิลป่าคุณ แดงเต็มสวน อันนี้เสียงเด็กนะคะมันเป็นสวนหย่อม สวนสาธารณะเนาะ หน้าคอนโด หน้าที่ทำงานเนี่ยค่ะ อืมบ่ได้มาจะเทื่อพี่น้องมันสุกแล้ว แต่ยายแก้วเทสเบิ่งแล้วซิมเบิ่งแล้วมัน มันฝาดเหรอ มันบ่หวานไหม มันบ่หวาน แต่รออีกสักเดือนนึงให้มันสุกกว่านี้เดี๋ยวยายแก้วสิมาเทสมันใหม่ มันน่าจะมันน่าจะหวานเนาะ มันบ่ใหญ่เด้ พี่น้องนี่มันซ้ำนิ้วโป้ง ใหญ่กว่านิ้วโป้งยายแก้วจักหน่อย เนี่ย เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ อืม มันกำลังน่ารักอะ่ะ ลูกน่ารัก ลูกเล็กๆน่ารัก ต้นอยู่ไหนห้อง คอนโดยายแก้วอยู่นั่นใหญ่กว่านี้แซ่บต้นนั้นยายแก้วซิมมาแล้ว นี่ อันนี้อันนี้สุกอยู่แต่ว่าบ่บ่แซ่บยังฝาดฝาดอยู่พี่น้อง เต็มต้นจ้ะ เต็มต้นเขาไม่กินกันหรอกค่ะ หรือว่าแอปเปิลอย่างนี้เขาไม่กินก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยายแก้วสิมาเทสให้เบิ่งว่ามันแซ่บป่ะ ต้นนี้ก็ เนี่ยค่ะ ยังไม่สุก จะประมาณนี้ อืมยังบ่สุกค่ะ เนาะเพื่อนๆสะออนค่ะ ถึงมันจะไม่อร่อยแต่มันก็สวยงามนะแต่มันก็น่า มันน่าดูอ่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาออกมาเดินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เนี่ย ตึก ตึกนี้ที่ใยแก้วพักนะคะ พี่น้อง อันนี้มันเป็นสวนหย่อมหน้าตึกนะคะ ใยแก้วก็สิมักออกมาย่างออกกำลังกาย ตอนเช้าตอนแลงถ้ามีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ได้มาหลายอาทิตย์ จนแอปเปิลมันสุกอะค่ะ มาตั้งแต่แอปเปิลลูกเล็กๆแล้วมันสุกแล้วเนี่ยพี่พี่น้อง เริ่มสิมืดแล้วเพื่อนๆนี่มันหกโมง หกโมงเย็นแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า เห็นมันสวยเนาะว่าสิมันอยากออกกำลังกายซื่อๆ เห็นอันแอปเปิลมันงามไทย ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ อันแม่นเบิร์ดเดนเนาะดงแอปเปิลนี่แม่นเบิร์ดพี่น้องเอ้ย ปุ่นข้างในเป็นป่าเด้ เป็นป่าทะลุกันเด้นี่เพื่อนมาออกกำลังกายไหมเพื่อนๆมันเป็นป่า ข้างในก็จะเป็นแบบแอปเปิลไปหมดเลย เอามาเจอต้นนี้เพื่อนๆนี่มัน ถ้าเดือนหน้านี่มันหนาวใบมันก็จะร่วงหมดแล้วค่ะ ใบมันจะร่วงแล้วมันก็จะเหลือแต่ลูกว่าย้อนแสงเลยเหลียวบ่เห็น เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักใบมันก็จะร่วงหมดเนาะ มันก็จะเหลือแต่ลูกแดงๆเต็มต้นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสองทุ่มกว่ายังสว่างอยู่เพื่อนๆจ๋า โอ้เพื่อนๆจ๋ามันโรยหมดแล้วจ้า
โอ้ ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไร ดอกอะไร ที่รู้ไม่ใช่ดอกคำ
มันมันโรยหมดแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้เสียดายใยแก้วไม่ได้มาหลายอาทิตย์ แต่มันก็ยังสวยอยู่เนาะ
สวย ไปเพื่อคอยนี่ล่ะ
โอ้สีเหลืองสดใส สีเหลืองงามเนาะ
คิดถึงยายไหมเลย โอ้ย นอน
ค่ะ
คดจงงองจังแงงอยู่
แต่มันยางแต่พี่น้อง
อุ้ย มันเป็นทางยาวไปเลยตอนนี้
เปิดหูเปิดตามั่ง เปิดหูเปิดตามั่งเนาะ อยู่แต่ในร้านอยู่แต่ในห้อง
นอนจนดากบาน
นอนหลายกับเมื่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ
กะตีกะทอดง นอนไปนอนมาทอจอ
เออ
โอ้ยมันจนเฉาหมดแล้วอ่ะ
เออมันเช้ามาละ
โอ้โอ้มันเป็นลมไปเลยอ่ะ
อ่า
ให้เอาให้สามสาวสองสาวไปก่อน
ไม่เป็นไรเราก็เดินไปเรื่อยๆนี่ มาเห็นมายางออกกำลังกาย เนาะเพื่อนๆเนาะ เนาะ ย่างออกกำลังกาย สวนยอม พุ่น ดอกไม้งามกระดอกกระเดี้ย บ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วเพื่อนๆไม่ได้มาหลายอาทิตย์ มาเดินกะ มีแฮงตัวล่ะพี่น้อง เห็นหมากแอปเปิ้ล เห็นต้นแอปเปิ้ล เห็นต้นผลไม้ โอ้ย ดอกไม้งาม นี่ ข้างหลังก็เป็นหม่องยายแก้วพักค่ะ ย่างมาแป๊บเดียว เพื่อนๆจ๋า บ่ไกลตัว อืม ย่างเล่น ย่างเล่นย่างหัว สองทุ่มกว่าเนาะเพื่อนๆ มันก็ยังสว่างอยู่ มันก็ยังเดินได้จ้ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า อุ้ย ทำงานก็ หนึ่งวันทำสองวันหยุดจ้ะพี่น้อง โควิดทำพิษเนาะเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีที่มีงานทำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไหนไหนอ๋อจอมเจอลูกแมว เพื่อนๆ ไปเบิ่งก่อน อันลูกแมวอยู่สวนยอมมันไผเอามาปล่อย
หลายตัวด้วยอ่ะ
อ้าว หลายตัวด้วยเหรอ
โอ้เนี่ยมัน
เอาเพื่อนๆลูกแมวแหมไปแต่อีตนเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
เป็นกล่องเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเสพี่น้องเบิ่ง มันอยู่ในป่าค่ะ มันอยู่ในป่า
ไอ้หามึงไอ้กูตื่น
อ่ะอ่ะอ่ะไหนลูกแมว
มันหลายสีหนุนแม่มันตะเลิดไปนู่นแล้วมึงกลับมาเดี๋ยวนี้มารับผิดชอบลูกมึงอยู่นี่
อ๋อ นู่นนู่นนู่นแมว
เนี่ย
อ๋อ นี่แม่เขาเขามีแม่
นี่นี่ โอ้ยเนี่ยตัวเล็กๆตรงเนี้ยตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น
เขามีแม่อยู่ ทำไมเธอเห็นน่ะ
นี่นี่ตรงนี้
มืดมืดมืด
อ๋อนั่นไงเห็นไหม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 
อ๋อมืด อ๋อ
แล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ได้ยินเสียงบ่เพื่อนๆ มันมืดแล้วเนาะ มัน มัน ไอ้ที่มันสว่างนี้เพราะว่าแสงไฟซอยเด้พี่น้อง แสงไฟซอยนำ
บ้านเขาแต่สว่างตั้งแต่ตีสี่ก็
เออ แต่ว่าดู ดูในสวนหย่อมมันก็จะเริ่มจะมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
คอยเส้นสถีบกับลูกเมี่ยงมากเลย
อ้าว มีกี่ตัวเนี่ย
อุ้ยหลายตัว
ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เธอไปหยิบออกมาสิ โอ้ย ป่าไอ้นี่มันเป็นหนามนะเนี่ย
เออป่ามันเป็นหนาม
เอาแล้วหน้าหนาวมันจะอยู่ไงอ่ะ โอ้ยนู่นแม่เข้าไปนู่นแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวแม่มันก็คงมาแหละ
นู่น เดินไปนู่นแล้ว
ถ้างั้น กูอุตส่าห์ฟาดง
ลูกเขาอยู่นี่ค่ะ อ๋อ ไปไปเดี๋ยวแม่เขาไม่กล้ามา
หอดห้วยอันนั้นกูกับพับใส่กระถุงเอาใส่กระเป๋า
เราเลี้ยงไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ค่ะเลี้ยงสัตว์ต้อ้งขออนุญาตนะคะ
ไม่ได เพราะว่าเดี๋ยวผูกพันแล้วเวลาจะกลับมันจะอันนี้ไง
ต้องขออนุญาตเขา
โอ้แม่ไม่เห็นได้หรอ
ตึกเขาเปิดไฟกันหมดแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนอืม ก็จะประมาณนี้เนาะ
สวัสดีจ้าเธอยังยังยังไม่ได้บ๊ายบาย
เริ่มจะเปิดไฟแล้วจ้า
เอา เจ้าอย่ามาหาเห็ดเด็ดหน่อยอย่าหาทำโอ้ยหนูอยากเดินขึ้นตรงเนี้ยโอ้ยมันจะไม่สุดสุดแค่นี้ยังเหรอ
ย่างสวนยอมพี่น้อง
ต้องมาตอนนั้นน่ะเนาะ
อืม
ตอนเช้า
อืม
พรุ่งนี้เช้ามาไหมล่ะแต่เช้า
มันจะเป็นสีม่วงนะ แต่ตอนนี้มัน ไฟมันไม่พอมันเลยออกสีฟ้าๆเนาะ ที่จริงมันเป็นสีม่วงนะคะ
เอามีพี่เอ็นรูด
เออ
นะซอยนั่งนะ
เธอเห็นในในในคลิปฉันไหมอ่ะ มันเป็นสีฟ้าป่ะเธอ
สีม่วงแต่ตอนนี้เป็นสีฟ้าเพราะว่าเราเอาแสงช่วยกัน
ม่วงไหม เออ มันมืดเนาะ เออ ดอกนี้งามเลยพี่น้อง ยายแก้วเห็นเป็นเดือนเลยมันบานอยู่แบบนี้ไหม
พี่อ้อย
เนี่ย มันก็ยังบานอยู่
จะเอาไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยขอยเอายี่สิบแก้วห้าสิบโอเค
โอเค
มันแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแล้วพี่น้องเอ้ย ยายแก้วประทันพานกดเล็กของ YouTube อยู่ มันแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเรียบร้อย
เขาเรียกว่าคนมีแผนวางแผนไว้ล่วงหน้า
เพิ่นส่องไฟให้น้องจอม น้องจอมกับเซียวข่อย เราซอยข่อยดีตัว คุณงาม ตอนนี้ถ่ายรูปเจ้าของได้บาทนี้ เออ โอเคน้องจอม สวยมากเนาะพี่น้อง เราก็จะเดินผ่านตลอดนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ
เพราะว่ามือเราไม่ว่าง
เออ เพราะว่าเดินไปตลาดต้องเดินผ่านเนี่ยค่ะ
อีลุงตุงนั่ง
เพื่อนๆ